นภัชนกสุนทรกฤตกุลค่ะ และคุณพุทธิพรสุขสิริ และทีมข่าวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยบูรพา เปิดโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่ รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดสรร ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คัดเลือกผู้เข้ารับการอบรม ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือก ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถ่ายทอดความรู้พื้นฐานในการเริ่มต้นธุรกิจ และเพิ่มทักษะการประกอบการจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายฝึกอบรมและที่ปรึกษา สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยบูรพา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง แปด แปด หรือ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์
สำนักงานแรงงานจังหวัดชลบุรีจัดตั้งศูนย์สนับสนุนผู้ประกอบการให้พร้อมจ่ายอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดชลบุรี ณ สำนักงานแรงงานจังหวัดชลบุรี ผู้ประกอบการรายใดประสงค์จะลงทะเบียนขอรับการช่วยเหลือจากศูนย์สนับสนุนผู้ประกอบการให้พร้อมจ่ายอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดชลบุรี ติดต่อได้ที่สำนักงานแรงงานจังหวัดชลบุรี ศาลากลางจังหวัดชลบุรี ถนนมนตเสวี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด แปด ห้า แปด สอง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ผู้ขอรับสิทธิ์ลดหย่อนค่าไฟฟ้าได้แก่ ทหารผ่านศึก ครอบครัว และทายาท ขอให้มาลงชื่อรับสิทธิ์ลดค่าไฟฟ้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยนำเอกสารมาประกอบได้แก่ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวครอบครัวทหารผ่านศึก สอง ใบเสร็จค่าไฟ สาม สำเนาทะเบียนบ้าน ฉบับเจ้าบ้าน สี่ คู่มือประจำครอบครัว ห้า หนังสือมอบอำนาจ กรณีผู้รับสิทธิ์มอบอำนาจให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทน หก สำเนาบัตรผู้รับมอบอำนาจ เจ็ด สำเนาทะเบียนบ้านผู้รับมอบอำนาจค่ะ
สำนักงานขนส่งจังหวัดชลบุรี ขอเชิญร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถ ซึ่งเป็นที่นิยม หรือทะเบียนรถเลขสวย หมวดอักษรคู่ขอไข่ขอไข่ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ สองถึงสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ เดอะไทยรีสอร์ทบางแสน เอกสารการลงทะเบียน บุคคลธรรมดา สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หนังสือเดินทางสำหรับคนต่างชาติ นิติบุคคล หนังสือรับรองแสดงการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล หนังสือมอบอำนาจถ้าไม่ได้มาด้วยตนเอง ประกาศการประปาส่วนภูมิภาคสาขาชลบุรี เรื่องการหยุดจ่ายน้ำชั่วคราว ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา เพื่อดำเนินการบำรุงรักษาหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง ที่สถานีผลิตน้ำบางพระหนึ่ง จึงมีผลกระทบทำให้น้ำไม่ไหลในบริเวณพื้นที่ ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี หนึ่ง การให้ได้สองเท่า มาตรการยกเว้นภาษีเงินได้ให้แก่บุคคลธรรมดาและบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ขอเรียนเชิญท่าน เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการฝึกอาชีพ หรือกิจกรรมบำบัด แก้ไข ฟื้นฟูและส่งเสริมเด็กและเยาวชนในสถานพินิจ และศูนย์ฝึกเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีที่เล็งเห็นความสำคัญในการให้โอกาสเด็กและเยาวชนที่หลงผิด ด้วยการบริจาคเงินหรือทรัพย์สิน เพื่อร่วมกันคืนเด็กดีสู่สังคม เงินบริจาคและทรัพย์สินของท่าน สามารถนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่า สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน โทร ศูนย์สอง หนึ่งสี่หนึ่ง หกสี่แปดห้า หรือติดต่อสถานพินิจและศูนย์ฝึกในจังหวัดของท่าน
<laughs> ดื่ม crystal ช่วงนี้ ขวดไหนก็มีสิทธิ์ลุ้นดูดีกับ Samsung Galaxy Note สอง ตั้งร้อยเครื่อง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คิดจะดื่มน้ำ ดื่ม crystal
พี่ว่าภาพนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไปไว้ตอนต้นดีกว่า เออภาพนี้ตัดออกนะ ยีน เป็นอะไรหรือเปล่าท่าทางเหมือนมีอะไรไม่สบายใจเลย
คือว่าลุงที่อยู่ข้างบ้านแกป่วยเป็นเบาหวานนะครับ
อ้าว
อันนี้เขาเป็นลุงที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆครับ ผมเลยสงสารแก
อืมแต่พี่ว่าลุงแกคงไม่เป็นอะไรมากหรอกนะ
สวัสดีครับน้องเอิญ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่หมอ
ครับ
พอดีมีข่าวด่วนแทรกเข้ามาเลยขอแทรกคิวนิดนึงนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ไม่รีบ อ้าวน้องยีนว่าแต่วันนี้เป็นอะไรไปเนี่ยทำไมดูเงียบ
เห็นยินเขาบอกว่าคุณลุงข้างบ้านที่เลี้ยงเขามาตอนเด็กๆนะคะป่วยเป็นเบาหวาน ว่าแต่โรคเบาหวานเนี่ยมีอะไรพอจะช่วยให้ดีขึ้นบ้างไหมคะพี่หมอ
ๆก็น้ำเห็ดหลินจือสกัดไงล่ะครับ
ยังไงล่ะคะ
เห็ดหลินจือเนี่ยนะครับเป็นพืชสมุนไพรชั้นสูงนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาวิเคราะห์มาแล้วพบว่ามีสารกาโนเดอแรนนะครับที่จะช่วยลดและก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติได้
ผมสามารถที่จะไปซื้อเห็ดหลินจือมาต้มทานได้เลยใช่ไหม
โอ้ยอย่างนั้นพี่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าต้องใช้การสกัดที่ดีนะครับถึงจะได้สารที่เป็นประโยชน์แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีการสกัดใส่ขวดเนี่ยให้หาซื้อได้ไม่ยากแล้วด้วยนะ
อ๋อดีเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเลิกงานวันนี้เดี๋ยวซื้อน้ำเห็ดหลินจือสกัดไปฝากลุงแกสักหน่อย
สนับสนุนโดย ยี้ซิน เข้มข้นดี ดีทุกวัน
<laughs> ดื่ม crystal ช่วงนี้ ขวดไหนก็มีสิทธิ์ลุ้นดูดีกับ Samsung Galaxy Note สอง ตั้งร้อยเครื่อง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คิดจะดื่มน้ำ ดื่ม crystal
ซี ที วี แจกโชคใหญ่ฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลุ้นรับของรางวัลมากมาย รางวัลที่ หนึ่ง iPad สี่ มูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รางวัลที่ สอง แพ็กเกจทัวร์กระบี่ สี่สิบ รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รางวัลที่ สาม ตู้เย็นมิตซูบิชิ ห้า รางวัล รางวัลละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รางวัลที่ สี่ พัดลมตั้งโต๊ะ สามสิบ รางวัล รางวัลละ เก้าร้อยสามสิบ บาท และรางวัลที่ ห้า เสื้อยืด ซี ที วี หนึ่งร้อย รางวัล รางวัลละ หนึ่งร้อย บาท รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท เพียงเขียนชื่อที่อยู่และรหัสสมาชิก ส่งที่กล่องรับ